ตอนที่หลวงพ่อเทียน ยังไม่ได้ไปบุกเบิกวัดสนามใน ท่านได้ รับนิมนต์ให้ มาสอนพระ ที่จำพรรษาที่วัดชลประทานปีหนึ่งแปด หลวงพ่อคำเขียนก็ได้ ไปด้วย ตอนนั้นท่านก็ ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่ แต่ว่า ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่อาจารย์โกวิทได้เล่าให้ฟัง ช่วงนั้นก็มีการอภิปรายระหว่างศาสนา พุทธคริสต์อิสลาม ทางฝ่ายอิสลามก็ มี ตัวแทนคือฮัจญีประยูรวัฒานิยกุลฮัจญีประยูรนี่ คนที่คุ้นเคยกับสวนโมกก็จะรู้จักดีเพราะว่าท่าน เป็นกัลยาณมิตรกับท่านอาจารย์พุทธทาส ก็มีตอนหนึ่งฮัจญีประยูรได้พูดว่า เมื่อใดก็ตามที่พระอัลเลาะห์อยู่ ประยูรก็ไม่อยู่ เมื่อใดที่ประยูรอยู่ พระอัลเลาะห์ก็ไม่อยู่ พูดอย่างนี้ หลายคนก็ไม่ค่อยเข้าใจ แต่พอพูดจบหลวงพ่อเทียนก็ตรงเข้าไป จับมือจับไม้ฮัจญีประยูรว่าเนี่ยพูดถูกต้องแล้วพูดถูกต้องแล้ว คือ จริงๆแล้วเนี่ยฮัจญีประยูรต้องการจะพูดว่า เมื่อใดที่ เข้าถึงพระอัลเลาะห์เมื่อนั้นก็ ไม่มี ความยึดมั่นสำคัญหมายว่า เป็นประยูร แต่เมื่อใดก็ตามที่ ใจนี้ไม่เข้าถึงพระอัลเลาะห์นี่ก็ไอความ ถือตัวว่าเป็น ประยูรนี่ก็มีอยู่ ถ้าพูดแบบพุทธก็คือว่า เมื่อใดก็ตามที่พุทธะหรือพุทโธอยู่นะ ตัวฉันก็ไม่อยู่หรือไม่มี เมื่อใดที่ตัวฉันมีนะพุทธะนะ ก็หายไป หรือพูดให้เข้าใจชัดกว่านี้คือว่าเมื่อใดก็ตามที่มีความรู้สึกตัวอยู่ ไอ้ความเป็นตัวฉันหรือตัวกูมันก็ไม่มี เมื่อใดก็ตามที่มีตัวกูอยู่ ให้ความรู้สึกตัว มันก็หายไป หรือเมื่อความรู้สึกตัวหายไป ไอ้ตัวกูมันก็ปรากฏ มันเป็นปฏิปักษ์กันนะ ระหว่างความรู้สึกตัว หรือสติเนี่ย หรือสัมปชัญญะ เป็นปฏิปักษ์กันระหว่างความรู้สึกตัวกับ ตัวกู มีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่ตัวกู หรือตัวฉัน มันก็หายไป มันหายไปได้ยังไง มันหายไปได้เพราะมันไม่มีอยู่จริง แต่มันเกิดขึ้นจากความหลง ความรู้สึกตัวนี่มันตรงข้ามกับความหลง เมื่อมีความรู้สึกตัว ความหลงมันมีไม่ได้ เมื่อความหลงมีไม่ได้นะ ความเป็นตัวกูนี่มันก็ไม่มี ทุกวันนี้เนี่ยที่เรา ที่เราไปยึดมั่นสำคัญหมายว่าตัวกูตัวกูเนี่ย เอาความชอบความชังเป็นใหญ่ อันนี้มันเป็นเพราะว่า ความรู้สึกตัว มันไม่มีหรือขาดสติ สิ่งที่เรียกว่าตัวกูจริงๆเนี่ยมันไม่มีนะเวลาเราพูดว่า ลดละตัวตน หรือว่า มีตัวกูขึ้นมาเนี่ยที่จริงมันเป็นสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเองหรือจะพูดอย่างนึงคือมันเกิดจากการปรุงแต่งของจิต ตัวตนไม่ไม่มีตั้งแต่แรกแล้วไม่ต้องไปพยายามทำให้ตัวตนไม่มี ไม่ต้องพยายามที่จะไปลดละตัวตน มันไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว แต่เพราะหลงนี่แหละ มันก็เลย ไปปรุงขึ้นมาเป็นตัวตน แล้วก็ไปยึดติดในสิ่งที่ปรุง ไอ้คำว่ายึดติดเนี่ยมันก็จะมีคำหนึ่งเรียกว่าอัตตวาทุปาทาน ก็คือยึดติดในความคิดว่ามีตัวตนนะไม่ใช่ยึดติดตัวตนนะ ยึดติดตัวตนจริงมันไม่มีเพราะมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วไอ้ตัวตนเนี่ยมันก็ไม่รู้จะไปยึดติดอะไร แต่มันมีความคิดหรือความ ปรุงแต่งว่ามีตัวตนแล้วก็ไปยึดติดความปรุงแต่งหรือภาพตัวตนอันนั้น เราก็เรียกว่าอัตตวาทุปาทาน งั้นการปฏิบัติเนี่ยที่เราเจริญสติกันเนี่ยนะ มันก็คือการพยายามที่จะ ทำให้ความยึดติดถือมั่น ที่ปรุงแต่งว่ามีตัวตนนี่มันหายไป ไม่มีอะไรที่จะเป็นสิ่งที่สลายตัวตนหรือความยึดติดตัวตนได้เท่ากับ สติ หรือว่าความรู้สึกตัว อย่างที่พระเจ้าได้ตรัส สอนพาหิยะนะ ซึ่งพอ พอตรัสสอนเสร็จก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทันที ทั้งๆที่ยังไม่ทันได้บวชเลย ท่านบอกว่าเนี่ยเมื่อใดที่ เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน ได้กลิ่นสักแต่ว่าได้กลิ่นได้ลิ้มรสสักแต่ว่าได้ลิ้มรส รู้สึกสัมผัสที่กายก็สักแต่ว่ารู้สึก หรือว่ารู้ธรรมอารมณ์ก็สักแต่ว่ารู้ธรรมอารมณ์ เมื่อนั้นตัวเธอจะไม่มี เมื่อตัวเธอไม่มีก็จะไม่ปรากฏทั้งในโลกนี้โลกหน้า ไม่มีในโลกทั้งสองนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ ที่สุดแห่งทุกข์คือตรงนี้แหละคือว่า มันทำให้ไอ้ ความเป็นตัวฉันเนี่ยมันหมดไป หรือความปรุงแต่งว่าตัวฉันนี่หมดไป แล้วมีสตินะ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจ มีสติตั้งแต่ในขั้นผัสสะ เมื่อตากระทบรูปหูได้ยินเสียง ตรงนี้แหละนะก็จะทำให้ ความเป็นตัวเธอหรือว่าตัวฉันตัวกูเนี่ยมันมันไม่มี อันนี้เราก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้ก็ลองสังเกตดู เวลาเราเดิน จงกรมสร้างจอเวลาเรามีสติขึ้นมา เวลาความรู้สึกตัวเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่มี ตัวฉัน ขึ้นมาเป็นประธาน มันมีแต่ความรู้สึกตัว แต่พอเผลอเมื่อไหร่เนี่ย มันก็ไปเกิดความรู้สึกชอบหรือชังขึ้นมา ไอ้ความชอบหรือชังเนี่ยมันต้องมีประธานก็คือตัวกูเนี่ยกูชอบกูชัง เว้นเสียแต่ว่าเห็นความชอบความชังซะ มันก็ไม่มี นะ ไอ้ตัวกูมันก็หายไปก็เห็นก็เห็นแต่อาการที่มันเกิดขึ้น เหมือนกับอารมณ์ความรู้สึกเช่นความโกรธความเกลียดความชอบ ความรักความปรารถนา ไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้าไม่มีสติเมื่อไหร่มันก็ไปยึดว่า มีตัวกูผู้ชอบผู้เกลียดผู้โกรธผู้ปรารถนา แต่ว่าพอ มีสติเข้าไปเห็นนะ มันก็เหลือแต่ ไอ้ความชอบความเกลียดความโกรธความปรารถนาเท่านั้นแหละ แต่มันไม่มีตัวผู้ชอบหรือตัวกูผู้ชอบนะ ผู้เกลียดผู้โกรธผู้ปรารถนา เวลาเราเดินเนี่ยถ้าเรามีสติเนี่ยมันไม่มีตัวกูเป็นผู้เดินนะมันมีแต่อาการเดิน แล้วก็ที่เดินนั่นก็เป็นรูปไม่ใช่เรา แต่พอเผลอเมื่อไหร่หรือไปปฏิบัติผิด เช่นไปบริกรรมไปคิดเอาว่าฉันเดินฉันเดินฉันเดิน หรือว่าสร้างจังหวะก็ไปคิดเอาว่าฉันสร้างจังหวะ มันมีตัวฉันขึ้นมาเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ถูกแล้ว เมื่อไปคิดแบบนั้น ไปย้ำกับตัวเองแบบนั้นในความรู้สึกตัวก็หายไป หรือว่าเวลาเพ่งก็ก็เหมือนกันเวลาเพ่งเนี่ย มันก็จะมี ความอยากอยู่เบื้องหลังการเพ่ง ความอยากจะได้มีได้เป็น ได้สติอยากจะได้ความสงบ และในเบื้องหลังความอยากมันก็มีเจ้าของความอยากคือตัวกูนั่นแหละที่ปรุงขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การที่เราจะทำให้ เป็นอิสระจากตัวตนหรือความยึดติดในตัวตนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการสร้างความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้น ความรู้สึกตัวนี่มันก็เกิดขึ้นได้จากการที่ใจอยู่กับเนื้อกับตัว ถ้าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันก็ไม่รู้สึกตัวนะ คราวนี้อะไรที่ทำให้ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็ใจมันไปไปเกาะอยู่กับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะเห็นภาพได้ยินเสียงใจมันก็ไปเกาะอยู่ตรงนั้น อันนี้ก็เรียกว่าใจมันส่งออกนอกมันก็ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว หรือว่าใจ เข้าไปในความคิดเข้าไปในความคิดนะ มันก็ลืมกายลืมใจได้ ก็เรียกว่าไม่อยู่กับเนื้อกับตัวได้เหมือนกัน ใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็ไม่ลืมกายไม่ลืมใจ แต่มันก็จะมีสองอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถใจอยู่กับเนื้อกับตัวได้คือ จิตมันไปเพ่งออกนอกหรือไปอยู่กับอดีตกับอนาคต พอใจไปอยู่กับอดีตกับอนาคตก็เนี่ยมันก็ลืมปัจจุบันไป มันไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้วมันก็ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว หรือมันเข้าไปในความคิดเข้าไปในอารมณ์ มันก็ลืมกายลืมใจ ลืมกายลืมใจแล้วความรู้สึกตัวก็เกิดขึ้นไม่ได้ มันเป็นเรื่องเดียวกันนะความรู้สึกตัว แล้วก็การระลึกรู้ในกายและใจหรือการอยู่กับปัจจุบัน เราใช้คำต่างกัน แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเดียวกัน นะรู้สึกตัวอยู่กับเนื้อกับตัวรู้ตัวทั่วพร้อม อยู่กับปัจจุบัน นะหรือว่า ระลึกรู้ในกายและใจ ตามเห็น กายและใจ อยู่อย่างต่อเนื่องที่เขาเรียกว่า กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาเนี่ยมันพูดง่ายๆสรุปรวมๆคือว่า รู้กายรู้ใจ นะไม่ว่ากายทำอะไรอิริยาบถไหนคู่เหยียดเคลื่อนไหวก้าวไปข้างหน้าถอยไปข้างหลัง ยืนเดินนั่งนอนนะ อันนี้ก็ก็รู้ แต่ถ้ามันเข้าไปในความคิดเมื่อไหร่นะ มันก็ไม่รู้นะ มันทำไปโดยโดยไม่รู้ตัว พอคันปุ๊บมันก็เกาเลยโดยอัตโนมัติเป็นปฏิกิริยา โดยที่ ใจไม่ได้ไปรับรู้ด้วย เกาเสร็จถึงค่อยรู้หรือเกาเสร็จบางทีก็ไม่รู้นะ มารู้ทีหลังก็ยังดีนะ เพราะว่าอันนั้นแหละก็คือว่า มันเป็นวิธีการที่จะฝึกให้ความระลึกรู้ในกาย มันเกิดขึ้นได้ไวขึ้นไวขึ้น การปฏิบัติที่แนะนำกันที่นี่นะ ก็คือการให้เรามีความรู้สึกตัว อยู่กับการเคลื่อนไหว การสร้างจังหวะสิบสี่จังหวะนี่มันก็เป็นแค่รูปแบบนะ อย่าไปยึดติดว่ามันต้องสิบสี่ จะแค่พลิกมือไปมาก็ได้จะกระดิกนิ้วก็ได้ แล้วก็อย่าทำแค่นี้นะ เวลาเดิน จากศาลาไปกุฏิที่พักเวลาถูฟันเวลาอาบน้ำเวลาล้างจาน เวลาล้างเท้าเวลาถูบ้าน ซักผ้า พวกนี้มันเป็นอิริยาบถที่ สามารถสร้างความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้นได้ หมายความว่าเราทำอะไรก็ตามก็ให้ใจอยู่กับสิ่งนั้น อยู่นี่อยู่แบบอยู่แบบไม่ใช่ไปเพ่งนะ แค่รู้นะแค่รู้สึก ถ้าไปซักผ้าแล้วไปเพ่งนี่มันก็ไม่ใช่แล้วมันเป็นการไปบังคับจิตมันไม่ใช่แค่เอาใจใส่ลงไป เอาใจใส่ลงไปนี่ก็คือว่าไปเอาใจไปรู้การเคลื่อนไหวของกาย นะโดยที่ไม่ต้องไปคิดว่าฉันกำลังทำนั่นทำนี่ เอาใจไปรู้ แต่ไม่ใช่ใจไปเพ่ง ไปเพ่งนั้นมันก็ไม่ใช่แล้วความรู้สึกตัวก็หายไปเพราะมันก็จะกลายเป็นความรู้สึกการรู้เฉพาะจุดเฉพาะจุด มันไม่ใช่เป็นความรู้ตัวทั่วพร้อม มันไม่ใช่ความรู้รอบ สติแล้วก็สัมปชัญญะคือทำให้เกิดความรู้ตัวทั่วพร้อมขึ้น รู้ตัวทั่วพร้อมรู้แม้กระทั่งว่าเอออะไรเกิดขึ้นกับรอบตัว นะแต่ว่าก็สักแต่ว่ารู้ไม่ได้ไป ไปเพ่งไปเกาะ หรือปรุงแต่ง พอเราไม่มีสติพอเราไม่มีความรู้สึกตัวมันก็พูด โดยที่แยกไม่ออกระหว่างความจริงกับ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ไอ้ความไม่รู้ตัวหรือความหลงนี่มัน มันทำให้เรามั่ว ทำให้เราแยกไม่ออกระหว่างความจริงกับความรู้สึก หรือปฏิกิริยาจากใจเรา ถามเรื่องอากาศแต่ว่าไปไปพูดถึงความรู้สึกของเรา เวลาหลงมันจะเป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะเวลาที่เราปล่อยให้ ตัวตนตัวกูมาเป็นใหญ่ นะเวลาเราหลงความรู้สึกตัวไม่มีเนี่ยตัวกูมันจะเกิดขึ้นมาเป็นใหญ่ มันก็จะแสดงอำนาจว่าชอบไม่ชอบ มันจะไม่ยอมมองอะไรตามที่เป็นจริงแต่มันจะเอาตัวมันเองเป็นใหญ่ ถึงแม้ไม่พูดออกมาแต่ใจมันก็ออก อันนี้มันเป็นเพราะตัวอัตตาตัวตนเนี่ยมันมันเข้าไป มันจะคอยแทรกตลอดเวลา เวลามีคน พูด ตำหนิหรือว่าติเตียน งานของเราสิ่งที่เราทำ ถ้าเราไม่มีความรู้สึกตัว มันก็จะเกิดความโกรธขึ้นมา ว่าทำไมว่ากูทำไมมาตำหนิกู นะตัวกูนี่มันจะเข้ามา เป็นพระเอกมาเป็นตัวการ แต่ถ้ามีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่ ตัวกูไม่แสดงอาการออกมาตัวกูไม่ปรากฏ มันก็จะมองอีกแบบนึงว่า เขาวิจารณ์ ก็จะถามว่าเออ สิ่งที่เขาพูดมานั้นจริงไหม จะไม่เกิดความคิดในใจหรือความรู้สึกในใจว่าเขาว่ากู แล้วมึงดีแค่ไหนมันจะไม่เกิดปฏิกิริยาแบบนั้น มันจะไม่มีคำว่ามึงหรือกูแต่จะมีว่าเออที่พูดมานี่มันถูกต้องไหมจริงไหม จะแสวงหาข้อเท็จจริงแทน จะค้นคว้าหาข้อเท็จจริงว่าความจริงเป็นอย่างไร อันนี้เรียกว่ามีธรรมาธิปไตยคือเอาความถูกต้องเป็นหลัก สิ่งที่จะถามก็คือว่ามันถูกไหมมันถูกหรือไม่ถูก หรือแม้แต่เขาชมเราก็จะไม่เพลิดเพลินยินดีว่าเออเขาชมกูกูเก่งกูแน่ไม่ใช่ แต่ก็จะดูว่าเออ ที่เขาพูดนี่จริงไหม ถ้าเขาพูดไม่จริงก็อย่าไปเพลิดเพลินมากเพราะเราก็รู้ว่า มันไม่ใช่จริง แต่ถ้าเกิดว่าหรือแม้จะจริงเราก็รู้ว่า มันจริงของเขาแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่จริงด้วยคนนี้ชมแต่คนอื่นอาจจะด่าก็ได้ มันจะไม่ปล่อยให้ตัวตนนี้เข้ามา เสวยมาเสพ หรือมามีปฏิกิริยากับความตำหนิหรือคำชม อันนี้เพราะมีความรู้สึกตัวมีสติ แต่ถ้าเราไม่มีสติเมื่อไหร่นี่มันความรู้สึกตัวหายไปเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ตัวกูของกูก็จะขึ้นมา มันว่ากูมันว่ากู หรือจะมองอะไรก็จะมองแต่เรียกร้องคนอื่นเขา ว่าทำไมเขาไม่เข้าใจฉัน ทำไมเขาว่าฉันทำไมเขาไม่เข้าใจฉัน แต่ว่าตัวกูมันจะไม่เคยถามเลยว่า หรือมีการทักท้วงเลยว่า แล้วเราอ่ะแล้วตัวฉันล่ะเข้าใจเขาหรือเปล่า มันจะไม่มองแบบนั้นเลย แต่มันจะเรียกร้องอยู่ตลอดเวลาว่าเขาไม่เข้าใจฉันเขาเอาเปรียบฉัน แต่ไม่เคยมองว่าแล้วฉันไปเอาเปรียบเขาบ้างหรือเปล่า นะหรือว่าฉันเข้าใจเขามากแค่ไหน ไอ้ตัวกูนี่มันจะเรียกร้อง ตลอดเวลา เพราะว่า มันจะเป็นนิสัยช่างบ่น แล้วก็เป็นนิสัยช่างตำหนิ จะคอยตำหนิอยู่เรื่อยเพราะว่ายิ่งตำหนิใครมากเท่าไหร่ก็แสดงว่าตัวกูนี่เก่ง ตัวกูนี่จับผิดได้เราตำหนิใคร ก็หมายความว่า เรานี่ดีกว่าเขาหรือว่าเรานี่แน่กว่าเขาหรือว่าเราเก่งนะฉลาดจับผิดได้ ทั้งหมดนี้มันก็ไปปรนเปรอตัวกูทั้งนั้น แต่ที่พูดมาอย่างนี้ทั้งหมดนี้ก็ให้ระลึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่มีจริงนะ มันเป็นสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมา เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เราปรุงแต่งแต่มันไอ้จิตนี่แหละที่มันปรุงแต่งขึ้นมามันเกิดจากกระแสการปรุงแต่งของจิต และเพราะว่ามันเป็นการปรุงแต่งนั่นแหละ มันถึงทำอะไรแปลกๆได้ ยังมีบางคนเนี่ยนะเขาเนี่ยจะมี สองคนอยู่ในตัวคนเดียวกัน หรือจะเรียกว่ามีสองตัวตนอยู่ในคนเดียวกันก็ได้ อันนี้เราจะได้ยินได้ฟังบ่อยอย่างเช่น ในภาวะปกติเขาอาจจะเป็นคนธรรมดาเรียบร้อยสุภาพ แต่พอเกิดอะไรขึ้นมาสักอย่างนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ถ้ามองแบบชาวบ้านเราเหมือนกับผีเข้านะจะกลาดเกลี้ยวเอะอะโวยวายด่าทอ ที่เคยเรียบร้อยพูดกับพ่อแม่เพราะๆก็จะด่าทอแม่ นะเสียหาย ทำตัวเหมือนกับเป็นคนละคน เหมือนกับคนละบุคลิก บางคนนี่เหมือนกับตั้งชื่อตัวตนของทั้งสองตัวนี้เป็นชื่อคนละอันกัน บางทีก็เวลาที่เป็นปกติก็เป็นคนเรียบร้อย อาจจะเสียงเบาๆนะไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง แต่พออีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมานี้มันกลายเป็นตัวที่กราดเกรี้ยวนะมั่นใจตัวเองรุนแรง บางคนก็ใช้วิธีสะกดจิตก็ไอตัวตนนี้ก็โผล่มา แต่ว่าสองตัวตนในคนเดียวกันนี่ยังถือธรรมดานะ มีบางรายนี่ มีมากกว่าสิบตัวตนในคนเดียวกัน อย่างเมื่อเร็วๆนี้เขาไปเจอ ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบสี่ เริ่มมาหาหมอเพราะว่าเครียดอยากจะฆ่าตัวตายตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี ตลอดเวลาที่สิบเจ็ดปีที่หาหมอเนี่ยปรากฏว่าหมอนี่เจอความลึกลับของคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ตัวผู้หญิงคนนี้ก็ชื่อแคเรน คุยไปพูดไปพูดมาปรากฏว่าเขาเนี่ยมีสิบเจ็ด บุคลิกในคนเดียวกัน และแต่บุคลิกหรือแต่ละตัวตนนั้นก็มีชื่อต่างๆกันบางคนก็เป็นเด็กตัวเล็กๆ เจ็ดแปด ขวบ บางคนก็เป็นผู้หญิงบางคนก็เป็นผู้ชาย และยิ่งสืบสาวไปพบว่าอ๋อสาเหตุนึงก็คือว่าเขาเนี่ยถูกทำไม่ดีไม่ร้ายโดยพ่อ และขนาดมีลูกสองคนเขายังจำไม่ได้เลยตัวแคเรนเนี่ยจำไม่ได้เลยว่าพ่อทำอะไรเขาบ้าง ทั้งนั้นที่มีลูกสองคนแล้ว อันนี้มันเป็นวิธีการนะวิธีการของจิตจิตมันนี่มันซับซ้อนมาก ถ้ามันไม่ชอบตัวตนเดิมหรือมันทนอยู่กับตัวตนเดิมไม่ได้มันก็หาตัวตนใหม่ขึ้นมา สำหรับบางคนทำได้ อย่างเด็กที่พูดว่าเนี่ยเป็นผู้หญิงเรียบร้อย เรียบร้อยเนี่ยแต่ว่าจิตลึกๆเนี่ยเกลียดพ่อเกลียดแม่ที่บังคับตัวเอง แต่ว่าจะด่าพ่อด่าแม่หรือจะเถียงพ่อเถียงแม่ก็ทำไม่ได้ มันก็มีทางออกก็คือสร้างตัวตนใหม่ เป็นตัวตนที่ก้าวรับพอตัวตนตรงนี้เกิดขึ้นเอาละด่าพ่อด่าแม่ได้เต็มที่เลย ไม่รู้สึกผิด มันได้ระบาย แล้วทำอะไรก็ทำตามใจได้ พอทำไปสักพักก็กลับมาเป็นตัวตนเดิม มันก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วหลายตัวตนจะอยู่ในคนเดียวกันได้ยังไงมันก็อยู่ได้เพราะมันเป็นสมมุติมันเป็นการปรุงแต่ง ถ้าตัวตนไม่อยู่จริงก็ต้องมีตัวตนเดียวมันจะมีหลายตัวตนได้ยังไง แต่ทั้งหมดนี้มันเพราะว่ามันเป็นเรื่องสมมุติ นะสมมุติขึ้นมาสมมุติว่าเป็นแคเรนบ้างสมมุติว่าเป็นซิดนีย์บ้างสมมุติว่าเป็นไมค์บ้าง สุดแท้แต่ว่าเหตุปัจจัยจะเป็นยังไง แล้วมันก็เชื่อจริงๆนะ เวลาเป็นซิดนีย์ก็เป็นเชื่อโดยเป็นซิดนีย์จริงๆมีประวัติต่างๆพร้อมปรุงแต่งเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาว่าตัวเองอายุเท่าไหร่ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร แล้วมันก็เชื่อจริงๆด้วย แต่นี่คือวิธีการที่จิตเนี่ยมันจะหลบ มันจะหนีทุกข์ แต่เป็นการหนีทุกข์แบบแบบปุถุชนนะ ไม่ใช่เป็นการหนีทุกข์แบบคนที่เข้าใจโลก นะเพราะถ้าเข้าใจโลกจะรู้ว่า สุดท้ายแล้วมันไม่มีตัวตนอะไรเลยแม้แต่น้อย อันนี้มันก็มีอะไรแปลกๆอยู่อยู่มากนะที่พูดมานี่เป็นตัวอย่างคนซึ่ง มีหลายตัวตนแล้วก็แสดงตัวตนต่างๆกันในต่างเวลา แต่มันมีบางคนนะ มีสองตัวตนในเวลาเดียวกันเลย นะอันนี้มันเป็นถ้าเล่าหน่อยก็ดีจะได้รู้ว่าไอ้โรคทางจิตนี่มัน มันมีอะไรแปลกๆเยอะมีคนหนึ่งเนี่ย เขามีปัญหาทางสมองคือสมองซีกซ้ายกับสมองซีกขวาของเขาเนี่ยมันถูกตัด คือปกติสมองทั้งสองซีกเนี่ยมันจะเชื่อมเชื่อมกัน แล้วมันก็จะแบ่งข้อมูลกันแต่ว่าพอคนนี้เนี่ยเขาผ่าตัดมีปัญหาแล้วก็เลย สมองซีกซ้ายกับซีกขวาเลยไม่ต่อกัน อันนี้ก็มีปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่า สมองสองซีกนี่มันทำงานไม่เหมือนกัน และสมองซีกซ้ายนี่มันจะเห็นภาพด้านขวา สมองซีกขวาจะเห็นภาพด้านซ้าย แล้วคนนี้เนี่ย นะถ้าให้ให้ฉายภาพเนี่ยบนจอภาพนี้ปรากฏด้านขวาเนี่ย สมองซีกซ้ายจะเห็น และสมองซีกนี้มันพูดได้มันก็จะบอกว่าเออเห็นไก่ แต่ถ้าฉายภาพมาทางด้านซีกซ้ายนะ ไอ้สมองซีกซ้ายจะไม่เห็น แล้วมันก็บอกไม่ได้ว่าคืออะไร มันไม่เห็นเลยนะ ภาพอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยไอ้สมองซีกซ้ายจะมองไม่เห็นตาซ้ายเนี่ยมันรับภาพแล้วแต่มันไม่เห็นอะไร แต่ปรากฏว่าสมองซีกขวามันเห็น เช่นฉายภาพบ้านเนี่ย ทางด้านซ้ายมือเนี่ยสมองซีกขวาจะเห็น แต่พอถามว่าเห็นอะไร มันตอบไม่ได้เพราะสมองซีกขวาเนี่ยพูดไม่ได้การพูดมันอยู่ที่สมองซีกซ้าย แล้วงั้นคนถามนี่เขารู้ได้ไงว่าไอ้คนนี้เนี่ย มันเห็นด้วยสมองซีกขวา เขาก็ให้บอกว่าให้เลือกของก็ได้ ให้เลือกของที่อยู่ในมือที่มัน มันบอก บอกว่าเป็นภาพที่เห็น คนนี้เขาสมองซีกขวาเขาเห็น เห็นรูปบ้านใช่ไหม เขาก็จะหยิบภาพบ้านมาให้ดู สมองซีกขวามันพูดไม่ได้แต่มันบังคับมือซ้ายได้ สมองซีกขวาบังคับมือซ้ายมือซ้ายก็หยิบหยิบภาพบ้านมาให้ดู ก็รู้ว่า คนนี้เห็น เห็นภาพทางด้านซ้ายมือ ด้วยสมองซีกขวาแต่สมองซีกซ้ายไม่เห็น ดูมันยังงงๆนะแต่ว่า มันยังมีงงมากกว่านี้ คนเนี่ยเห็นภาพสมองซีกซ้ายนี่เห็นภาพไก่ขวามือแต่ไม่เห็นภาพซ้ายที่เป็นภาพบ้าน แต่สมองซีกขวามันเห็นภาพบ้านแต่มันพูดไม่ได้ แต่มันหยิบหยิบของที่บอกหยิบภาพที่เป็นบ้านให้ดูได้ว่าเนี่ย ฉันเห็นอะไร หยิบด้วยมือซ้าย เพราะว่าสมองซีกซ้ายมันคุมอวัยวะด้านซ้าย คราวนี้เขาใช้วิธีฉายภาพสองภาพพร้อมกันเลย ข้างขวาภาพด้านขวา เป็นภาพไก่ภาพด้านซ้าย เป็นภาพบ้าน แล้วเขาก็ให้ให้มือซ้ายและมือขวานี่หยิบภาพหรือหยิบวัตถุที่เกี่ยวข้อง หยิบวัตถุที่เกี่ยวข้องที่เหมือนกับภาพนั้น ไอ้สมองซีกซ้ายเนี่ยมันเห็นภาพไก่ มันก็ใช้มือขวาเนี่ย หยิบตัวตุ๊กตาที่เป็นไก่ขึ้นมา อันนี้ถูก ไอ้สมองซีกขวาเนี่ย มันเห็นภาพบ้านมันก็ใช้มือซ้ายเนี่ยหยิบค้อนขึ้นมาเพราะค้อนกับบ้านนี่มันเกี่ยวข้องกัน ก็เป็นนั้นว่ามือขวา นะถือภาพไก่มือซ้ายถือค้อน คราวนี้ถามนะคราวนี้เขาถามแล้ว ว่าทำไมถึงหยิบ สองอย่างนี้ขึ้นมา ทำไมถึงหยิบไก่ หยิบภาพไก่ไอ้สมองซีกซ้ายมันตอบได้ไง ก็เห็นภาพไก่อะ แล้วก็ถามว่าแล้วทำไมหยิบค้อนนะ ไอ้สมองซีกซ้ายมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมือซ้ายหยิบค้อนนะ แต่ว่ามือซ้ายนี่มันถูกสั่งโดยสมองซีกขวาซึ่งเห็นภาพบ้านแต่สมองซีกขวาพูดไม่ได้ ไอ้สมองซีกซ้ายมันเห็นมือซ้ายถือค้อนมันก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่มันก็เลยอ้างไปน้ำขุ่นๆว่าก็ไก่นี่มันมันอยู่ป่าๆไม่ก็ต้องทำคอกให้มัน ก็เลยต้องมีค้อน มันพูดเดาสุ่มไปเลยนะไอ้สมองซีกซ้ายเนี่ย อันนี้เขาต้องการชี้เห็นว่า คนคนนี้เนี่ยเขามีสองคนในร่างเดียวกัน แล้วก็ร่างหนึ่งอยู่ในสมองซีกซ้ายร่างหนึ่งอยู่ในสมองซีกขวา สมองซีกขวาสั่งให้มือนี่มือซ้ายยก มือซ้ายหยิบค้อน แต่สมองซีกซ้ายมันไม่รู้ว่าหยิบค้อนทำไมเพราะมันไม่เห็นมันไม่เห็นภาพบ้าน มันก็เลยอธิบายไปขุ่นๆว่าเอาค้อนมาเพื่อที่จะทำกรงใส่ไก่ อันนี้เขารู้เรื่องนี้เพราะว่าเจอคนไข้แบบนี้ที่ประหลาด แต่ว่ามันก็ชี้เห็นเลยว่า กรณีคนคนนี้เนี่ยซึ่งเขามีสองตัวตนอยู่ในคนเดียวกันเนี่ย นะมันเป็นไปได้ยากที่ ถ้ามีตัวตนจริงๆเนี่ยมันจะมีสองตัวตนอยู่ในร่างเดียวกันได้อย่างไร เพราะว่าถ้ามีตัวตนจริงๆก็ต้องมีตัวตนเดียว แต่นี่มีสองตัวตนอยู่ในร่างเดียวกัน ตัวตนหนึ่งไม่รู้เลยไม่ไม่รู้ว่าทำไม ตัวตนที่อยู่สมองซีกซ้ายไม่รู้ว่าทำไม ไอ้มือซ้ายมันหยิบมันหยิบค้อนขึ้นมาได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งมันก็ ทำให้ฝรั่งเองเนี่ยเขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้ตัวตนนี่มัน ที่เขาเชื่อมันมีจริงมันมีจริงแน่หรือเปล่า พอเจอเหตุการณ์แบบนี้มากๆเข้ามันก็ ก็ทำให้งงเหมือนกัน แล้วนี่เคยพูดทำไมเดี๋ยวนี้ฝรั่งเริ่มสนใจพุทธศาสนา เพราะว่าพุทธศาสนาพูดไว้นานแล้วว่าตัวตนนี่มันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมา แล้วเมื่อมันปรุงแต่งแล้วนี่มันจะมีกี่ตัวตนก็ปรุงได้ทั้งนั้น หรือมันจะมีสองตัวตนในเวลาเดียวกันมันก็ทำได้ แต่ทั้งหมดนี่มันก็ ก็เป็นเรื่องที่เขาอาศัยการทดลองแต่ว่าในชีวิตจริงของคนเราก็พบได้ว่าคนเรานี่มันเปลี่ยน ความยึดมั่นสำคัญหมายเป็นนั่นเป็นนี่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เวลาเราอยู่ที่นี่ เราก็เป็นนักปฏิบัติธรรม หรือว่าเป็นลูกศิษย์ แต่เวลาไปเจอลูก ความเป็นแม่ ก็เข้ามาแทนที่ เวลาไปเจอเจ้านายความเป็นลูกน้องก็เข้ามาแทนที่ความเป็นแม่ก็หายไป ไอ้ความเป็นนั่นเป็นนี่มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยตามสถานการณ์หรือว่าตามเงื่อนไขแวดล้อม ไอ้ความเป็นนั่นเป็นนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นการปรุงแต่งแบบนึงนะมันไม่ใช่เป็นจริง เขาเรียกเป็นอัสมิมานะ เพราะฉะนั้นเราเป็นอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันหรือว่าในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ถ้าเราไม่รู้ถ้าเราหลงเมื่อไหร่นะเราก็จะไปยึดติดถือมั่น แล้วเราก็จะเป็นทุกข์เพราะเหตุนี้ เป็นแม่ก็ทุกข์เพราะความเป็นแม่เป็นนักปฏิบัติก็ทุกข์เพราะความเป็นนักปฏิบัติเป็นลูกน้องก็ทุกข์เพราะความเป็นลูกน้องเป็นเจ้านายก็ทุกข์เพราะความเป็นเจ้านาย เพราะมันมีอุปทานอยู่ มันมีกิเลสแฝงอยู่ ว่านักปฏิบัติธรรมก็ต้องเป็นคนดีเรียบร้อยว่าแม่นี่ก็ต้อง นะได้รับความเคารพจากลูกถ้าลูกไม่เคารพแม่ก็ทุกข์ เป็นลูกน้องก็ต้องการความยกย่องจากเจ้านายแต่เป็นเจ้านายก็ต้องการความภักดีจากลูกน้อง แต่ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นก็ทุกข์แล้วถ้าแบกเอาความทุกข์เหล่านี้ไปมันก็ ทุกข์สารพัดนะ มีสิบอย่างก็ทุกข์สิบอย่าง นั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะนะที่จะรู้ว่านี่มันสมมุติแล้วก็รู้ว่า อย่าไปเหลิงกับมันอย่าไปเพลินกับมันเพราะว่ามันก็ทำให้เราทุกข์ได้ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะก็ ต้องอาศัยความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นหลักนะ เพื่อจะไม่ให้เราเข้าไปในความหลง ความรู้สึกตัวอย่างเดียว มันไม่มีความรู้สึกเป็นนั่นเป็นนี่ทั้งสิ้นมีแต่ความรู้สึกตัว แต่ว่าความรู้สึกตัวของเราเนี่ยมันต้องทำให้ต่อเนื่องถ้าไม่ต่อเนื่องแล้วเนี่ยมันก็ ความเป็นตัวกูก็จะมีอยู่เรื่อยๆมีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่มันก็ว่างจากตัวตนก็เป็นจิตว่างได้จิตว่างคือว่างจากตัวตนไม่ใช่ว่างแบบไม่มีอะไรเลย ว่างจากความยึดถือในตัวตน